สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอีกแล้วนะคะสำหรับภาษาอังกฤษแบบบ้านๆสำหรับพยาบาลหรือว่าสาธารณสุขแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ คลิปนี้จะเกี่ยวกับงาน ANC คืองานแผนกตรวจครรภ์แล้วก็สิเฮ็ดเป็นสองคลิปนะคะ คลิปที่แผนก ANC กับเป็นคลิปการตรวจภายในเพราะว่ามันยาวก็เลยแบ่งเป็นสองคลิปนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าอันใดที่มันบ่ถูกต้องหรือว่ามีความคิดเห็นอิหยังก็เขียนไว้ลงใต้คลิปเพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์ได้เลยนะคะ อันนี้เฮาเฮาบ่ว่าผู้ใดขอแค่ให้นำไปใช้ให้มันได้ก็เพียงพอเนาะ โอเค พอมาถึงมื้อนี้ก็สิมีลัมโบอีกอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆข้างมุมมืดอีกคือเก่านะ เดี๋ยวเฮามาเริ่มจาก <coughs> ในในส่วนข้อแรกเนาะคำถามที่ยอดฮิตอันนี้มีหมู่นะคะ เพื่อนใหม่เป็นคนที่ list คำศัพท์คำสำคัญที่ได้ใช้ดูๆในแผนก ANC มาให้นะคะ ก็เลย แต่ว่าเจ้าของนี่บ่ได้อยู่ในแผนกนี้มาโดนแล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีหลงๆลืมๆมั่งนะคะอ่ะเริ่มคำคำถามคำแรกเลยที่เฮาจะต้องถาม ถ้าเกิดว่ามีชาวต่างชาติมารับบริการเฮาเนาะเฮาจะต้องถามว่าประจำเดือนครั้งสุดท้ายอะมาตอนใดเฮาสิบอกว่าจั่งใด
When was your last period? When was your last period?
โอเคคำถามต่อไปคือการตั้งท้องครั้งเนี่ยเป็นการตั้งท้องครั้งที่เท่าใด
Number of pregnancy? Number of pregnancy?
ข้อสามเฮาสิถามเขาว่ามีอาการปั้นท้องบ่มีท้องปั้นบ่
Any contraction lately? Any contraction lately?
สองเทื่อ
Any contraction lately?
หรือมันมีอีกประโยคนึงที่เพิ่มให้นะคะก็คือว่ามีตะคริวบ่มีอาการตะคริวกินบ่
Any cramps lately? Any cramps lately?
ผ่านคำถามต่อไปเฮาสิถามว่าอันนี้ไปหาคำสั้นๆมานะคะเอ่อคิดได้อยู่สองประโยคแม่นบ่สองประโยคถ้าผู้ใดมีประโยคที่แบบว่าเออใส่แล้วมันโอเคใส่แล้วคนผู้รับบริการชาวต่างชาติน่ะเข้าใจก็เขียนไว้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะใต้คลิปได้เลยเพราะว่าเราจะได้แชร์ความรู้กันไปหลายๆจะได้ให้เจ้าหน้าที่ได้นำไปใช้ได้หลากหลายนะคะอันนี้ยกตัวอย่างสองประโยคเขาถามว่าลูกดิ้นดีบ่ คำถามคำแรก
Is the baby moving well? Is the baby moving well?
ประโยคที่สอง
Is the baby twitching nicely? Is the baby twitching nicely?
นี่คือคำถามว่าลูกเจ้าดิ้นดีบ่นะคะ ต่อไปเฮาสิถามผู้รับบริการว่า เคยฉีดวัคซีนกันบาดทะยักบ่
Ever received tetanus vaccine? Ever received tetanus vaccine?
แล้ว ถ้าเขาตอบว่า เคยได้รับอยู่ เฮาสิถาม เฮาต้องถามเขาเนาะว่า เข็มสุดท้าย วัคซีน อ่า กันบาดทะยักน่ะ เข็มสุดท้ายได้รับตอนใด
When was the last time you received the vaccine? When was the last time you received the vaccine?
นอกจากนั้นเราก็ต้องอธิบายว่า สมมุติว่าเราจะต้องฉีดมื้อนั้น หรือว่าอธิบายว่าวัคซีนบาดทะยักน่ะ อ่า ฉีดให้นี่เพื่อว่าจะป้องกันทั้งคุณและเด็กนะ เราจะต้องบอกว่า
It can help prevent tetanus infection for you and the baby. It can help prevent tetanus infection for you and the baby.
บัดนี้สถานการณ์ต่อไปก็คือเราจะถามว่าลูกดิ้นน้อยลงบ่นะคะ เพื่อประโยคนี้ก็คือประโยคที่แล้วมาก็คือลูกดิ้นดีบ่แต่ว่าบางที่สถานการณ์น่ะเราจะต้องใส่คำถามว่าลูกดิ้นน้อยลงบ่นะคะ เวลาเราจะถามเราจะถามว่าจั่งใดลูกเจ้าดิ้นน้อยลงบ่
Is the baby moving less? Is the baby moving less?
โอเค นอกจากว่าเราถามลูกว่าลูกดิ้นน้อยลงบ่แล้วเราก็สิถามในอีกแนวหนึ่งว่า เอ่อ คุณนับได้บ่ว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงอะลูกเจ้าดิ้นจักเทื่อ เราสิว่าจั่งใด
In one hour, how many times did the baby move? In one hour, how many times did the baby move?
โอเค แล้วต่อไปเป็นคำถามที่เราถามว่า เจ้าน่ะมีอาการปวดหัว ตาพร่ามัว หรือว่ามีอาการบวมตามร่างกายบ่ เราจะถามว่าจั่งใด
Any headache, dizziness, and swollen? Any headache, dizziness, and swollen?
โอเค ต่อไปเว้าถึงวิตามินเนาะ เวลาเราจะให้ยาเนาะ ให้ยาวิตามินอันนี้ก็คิดบ่ออกคือกันนะคะ จะมีการให้ยาบำรุง ให้ธาตุเหล็ก แล้วก็ให้ไอโอดีนเนาะ ที่หมู่เขียน request มา แล้วบัดนี้ อันดับแรกจำวิตามินบ่ได้นะคะ ก็เลยบอกว่า อันนี้ให้วิตามินรวม วิตามินรวม มัลติวิตามินนะ จั่งซี้ เราสิบอกเพิ่นว่าจั่งใดที่เราให้เพิ่น
This is multivitamin. This is multivitamin.
อันนี้วิตามินรวม แล้วถ้าเราได้ให้ธาตุเหล็กกับคนไข้ เราจะบอกว่า
This is iron vitamin. This is iron vitamin.
ธาตุเหล็กนะคะ แล้วอันที่สามก็คือ อันนี้คือไอโอดีนนะ ไอโอดีนเนี่ยจะช่วยในเรื่องพัฒนาการสมองของลูก
This is iodine. It helps improve for baby's brain. This is iodine. It helps improve for baby's brain.
ต่อไปเราจะฟังเสียงหัวใจเด็กน้อย heart rate อ่ะต่อไปก็คือสถานการณ์ที่เรากำลังตรวจครรภ์ให้ให้ผู้รับบริการนะคะ วันนี้เราจะบอกเขาว่า เนี่ย ตอนเนี้ยฉันจะฟังเสียงหัวใจเด็กนะ อยู่ในครรภ์นะคะ บอกเขาว่าจั่งใด
I'll be listening to your baby's heart rate. I'll be listening to your baby's heart rate.
อือฮึเอ่อ ต่อไปเนาะ มันมีประโยคนึงที่เราต้องบอกคนไข้ เราคาดคะเนวันคลอดนะคะ อี ดี ซี อันนี้ยกตัวอย่างให้ คือวันที่เราก็เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้พยายามยกตัวอย่างให้ ให้ว่า อี ดี ซี กำหนดคลอดนี่เป็นวันที่สองธันวา เราสิบอกเพิ่นว่า
Expected date is second of December. Expected date is second of December.
และยกตัวอย่างประโยคที่สองก็คือ วันที่สิบสามสิงหาที่ยกตัวอย่างให้คือวันที่สิบสามนี่อาจจะออกเสียงยากแล้วก็เดือนสิงหาคมอาจจะออกเสียงยากสำหรับหลายๆคนก็เลยยกตัวอย่างว่ากำหนดคลอด อี ดี ซี คือวันที่สิบสามสิงหานะ
Due date is in thirteenth of August. Due date is in thirteenth of August.
ต่อไป เฮาจะบอกว่า นัดมาฝากครรภ์ครั้งต่อไปนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ว่า นัดมาฝากครรภ์ครั้งต่อไปคือวันที่หกกรกฎาคม วันนัดตรวจครรภ์ครั้งต่อไปคือวันที่หกกรกฎาคม เฮาจะบอกคนไข้ว่า
Follow-up appointment is sixth of July. Follow-up appointment is sixth of July.
อือฮึ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำหรือมีสิ่งใดที่อยากจะ เอ่อ มาเพิ่มเติมหรือว่ามาแชร์มาปันประสบการณ์อันใดตรงใดบ่ถูกจั่งใดก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ จะขอบคุณหลายๆ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ต่อเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ที่ปฏิบัติงานอยู่สถานที่บริการ ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์ ก็ขอความกรุณาแชร์ไปให้คนที่เฮาฮักหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ ที่อยู่สถาน สถานบริการ ทางด้านสุขภาพต่างๆ แชร์ไปได้เลยนะคะ จะขอบคุณหลายๆ เพราะว่าต่างเฮาต่างคนเฮาอ่ะจะต้องซอยกันนะคะ มันถึงจะมี มีการพัฒนาแล้วก็การพัฒนาที่ดีขึ้นไปข้างหน้านะคะ เป็นพยาบาลยุค สี่สิบ หรือว่าสาธารณสุข สี่สิบ เฮาต้อง speak English แน่นิดหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคือ คลิปการตรวจภายในนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆแลมโบ้
ขอบคุณครับ